สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด CHANNEL นะครับ วันนี้จะมาสาธิต การตั้งค่าใน สตูดิโอของ YouTube นะครับ เวลาเราทำ ช็อตวิดีโอแล้วตั้งค่าสร้างรายได้นะครับ มันตั้งในมือถือยากมาก จะต้องเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube Studio นะครับ แล้วถ้าเป็นคลิปยาวๆ เวลาเราจะไปตั้ง end screen ในมือถือมันทำยากท่านผู้ชมว่าในโปรแกรมธรรมดาที่ YouTube ให้มามันทำไม่ได้ วันนี้ผมโหลดคลิปไปหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการทำนะครับ ลองดูเลยนะครับ อันแรกก็คือต้องเข้าไปที่ โครมนะครับ เข้าไปที่ Chrome แล้วจะต้องไปที่ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ นี่มาตรงนี้เลยครับ ต่อมาต้องไปกดไอ้สี่เหลี่ยมเล็กๆที่เป็น D นะครับ ขั้นตอนนี้ผมทำและยากมากนะผู้ชมกว่าจะเข้าได้ แต่ต้องใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ ก็กด D เข้าไป กดที่ D ก็คือให้มันเรียงหน้าจอเป็นหลายอัน แล้วกดที่สามจุดด้านบน มุมขวานี่แหละครับ กดแท็บใหม่ครับ กดแท็บใหม่หนึ่งครั้ง ต้องตื้อจนกว่ามันจะได้นะ มันใช้เวลานานมาก แล้วไปที่ เว็บไซต์เวอร์ชันนะผู้ชม กด บางทีกดครั้งแรกไม่ได้กดใหม่ครับ ท่านผู้ชมต้องกดจนกว่ามันจะมาหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ พอมาหน้านี้เสร็จแล้ว เราก็ไปกดที่ YouTube ช่องของเราครับ พอกด YouTube ช่องของเราแล้วไปที่การตั้งค่าครับ เนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ มาแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม เมื่อมาแล้วเราคลี่ออกมาหน่อยครับ เลือกตรงนี้เลยครับ สถานะและฟีเจอร์ของช่อง กดตรงนี้เลยครับ รอนิดหนึ่งครับ ท่านผู้ชมคลี่ออกนะครับ แล้วกดคำว่าปิดครับท่านผู้ชม กดปิดตรงนี้นะครับ นี่มาแล้วครับ พอมาเสร็จแล้ว เลื่อนไปเลยครับ เลือกตรงที่สองนะครับ เนื้อหา เนี่ยเนื้อหา เนื้อหานะครับ อันนี้คือคลิปใหม่ของผมนะผู้ชมครับ คลิปด้านบนนะครับ กดเลือกเลยครับ กดตัวตัวนี้เพื่อเรามาแก้ปัญหาตรงนี้ เพื่อเรามาตั้งค่า ตั้งค่าสร้างรายได้ เราทำใน เอ่อ YouTube Studio ที่เป็นแอปที่เขาให้ได้ครับ แต่พอ end screen มันตั้งไม่ได้ วันนี้ผมลัดไปที่ end screen นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาตัวนี้เห็นไหมครับ มันตั้ง end screen ได้ โดยวิธีการนี้นะครับ เข้าแบบนี้เลย ก็กดที่ end screen เข้าไปครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยคลิปนะครับ ยังเป็นตั้งค่าส่วนตัวอยู่ และยังไม่ได้ทำข้อมูล เช่นคลิกสร้างรายได้ หรือว่าทำคำอธิบายอะไรผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ แต่วันนี้มาสาธิตในเรื่องของการทำ end screen เพราะว่าตั้งในมือถือไม่ได้ มันต้องเข้าหลังบ้านแบบนี้ ครับ ก็ผมจะคลิกเลือกอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่มันก็เริ่มตั้งค่าให้เราแล้ว เห็นไหมครับ มันมาแล้วคลิปของผมตัวนี้ มันตั้งค่าให้แล้ว ก็กดบันทึกครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือวิธีการเข้าหลังบ้านของ YouTube Studio คลิกอันที่สองนะครับ เนื้อหา กดที่เนื้อหา มาแล้วครับ เนี่ยครับ Shorts ที่ผมกำลังเอาเข้าไปเมื่อตะกี้นะครับ อัปโหลดขึ้นไป Shorts ตรงนี้ เราเลื่อนไปเพื่อตั้งค่านะครับ หน้านี้นะครับ คลิกไปที่หน้านี้ เนี่ยครับ ต้องสร้างรายได้มันปิดอยู่นะครับ กดที่สร้างรายได้ครับ กดคำว่าเปิดเข้าไปครับ ถัดไปครับ กดคำว่าถัดไป ทีนี้มันก็จะมีให้เราตั้งค่าตรงนี้นะครับ เลือกว่า YouTube ของเรา ช่องของเรานั้นไม่ใช่ทั้งหมดก็คือพฤติกรรมอันตรายเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรไม่มีตรงนี้เราก็ติ๊กเข้าไปว่าไม่ใช่ทั้งหมดข้างต้นนะครับ ไม่ใช่ ติ๊กแล้วก็เลื่อนไป เลื่อนไปเจอคำว่าอ่าเจอคำว่าส่งตรงนี้นะครับ ข้างล่างติ๊กคำว่าส่งเข้าไป ส่งไปแล้ว ทีนี้มาดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเปิดสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัว S ตัวดอลลาร์นะครับ แต่ค่าความเป็นส่วนตัวเรายังตั้งอยู่นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำข้อมูล ไม่ว่าจะพิมพ์ชื่อเรื่อง พิมพ์แท็ก พิมพ์ข้อความอธิบายวิดีโอในอย่างนะครับ นี่คือวิธีการเข้าไปที่หลังบ้าน เพื่อไปตั้งค่าสร้างรายได้ของ Shorts หรือไปตั้ง end screen ของคลิปยาวๆ เพื่อให้เมื่อจบคลิปเราแล้วจะให้ท่านผู้ชมดูคลิปของเราต่อยังไงที่ end screen นะครับทำตามนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ จะสร้างคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ความผิดพลาดบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ